I want it. I got it. I want it.
โอ้ยสงสารไก่ว่ะ
สอนกูให้ออกไม่ออกทำจอก เอาใครห้องตายห้องตาย เชี่ย
เจียว แจว
ต้มปลา
ต้มป๋า ยโสธรวิถีชีวิตของคนยโสธร ของเพื่อนคนหนึ่งที่เคยรู้จักกันที่กรุงเทพบ้านอยู่แถวบ้านแอนแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่โอ้ย ต้มปลานิลโอ้ย ต้มตายแล้วบ้านๆอย่างเงี้ยชอบ
ต้มปลาอีสาน
ขับรถมานี่คือปลานิลใช่ไหม ตัวใหญ่มากอ่ะขับรถมาที่อีสานอะเขาเขาชอบกินปลานิลกันเนาะใช่ไหม
ใช่
อ่าเนี่ยก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานเนาะแอนน่ะอยากสัมผัสชีวิตของคนอีสานบ้านๆอย่างเงี้ยมาแบบมานานแล้วอ่ะแอนก็มีโอกาสได้มาอีสานเนอะก็เลยแวะมาหาปุ้ยแล้วก็ปุ้ยก็ถามว่าอยากจะทานอะไร นางก็เลยทำนี่แจ่วแจ่วเด้อ
ใช่
แจ่วเป็นแจ่วที่แอนชอบมากแจ่วแบบแจ่วพริกสด ใส่มะเขือเทศด้วยแต่มีปลาร้าปะ
ใช่ ไม่
ไม่ได้ใส่ปลาร้าเนี่ยไปซื้อที่ไหนนะก็ไม่อร่อยเท่านี้มันต้องอย่างเงี้ยมันแซ่บมันต้องนัวๆอย่างเงี้ยต้องทำเองที่บ้านกินอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มปลานิลของคนอีสาน ดูสิ มันแบบ โอ้ยมันแซ่บจริงๆอ่ะ น้ำใสเนาะต้มปลานิลต้องเป็นอย่างนี้อันนี้อีสานจริงๆแล้วก็ปลานึ่งแล้วก็ผักแบบเยอะๆนี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวชอบกระติบข้าวเหนียวมากเลย โอ้ยข้าวเหนียวอย่างร้นจ้ะ อืม อืมข้าวเหนียวนุ่มอย่างเงี้ยอันชอบมากเลยอ่ะเป็นข้าวใหม่อ่ะอืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ดูยัง
อืมฝีมือกันไม่เคยตกเลย คุยเอ้ย
นึกว่าลืมไปแล้ว
มาเริ่มซิ เดี๋ยวนางจะสอนนั้นตำตำตำสอนฉันพูดละสอนฉันพูดอีสานด้วยเหรอ
ไม่ค่อยเว้าลาวเด้อ
<laughs>
คอยเว้าไทยก็เจ้าได้อก็เว้าลาวเด้อ
ได
เว้าอีสานเด้อ
้ อยากพูดเป็นอยากพูดอีสานเป็นมากเลยแอนอะอยากเรียนอะ อยากเรียนภาษาอีสาน มากินข้าวกันเรียกว่าอะไรพูดว่าอะไรนะ
มากินข้าว
มากินข้าวกันเด้อ เอ
มากินข้าวเด้อค่ะ
มากินข้าวเด้อค่ะ
กินข้าวกับหยัง
กินกินกินข้าวกับอย่างก็คือกินข้าวกับอะไร
กินข้าว อันนี้คือหยังปลาหนึ่ง
ปลาเนือง
แจ่ว
แจ่ว
ต้มปลา
ต้มป๋า
จังไดคะ
ปลาสดมากเลยแล้วแบบไม่ต้องเนื้อไอ้ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยนี่ใบแพรวใบแพรวสั่งนางค่ะ
ฉันไปหาเก็บตามสวนมาเนี่ย
จริงเหรอ
ที่ตลาดมันไม่มีขายนะจ๊ะ
เก็บเอาเหรอ
เออ
โอ้ดีเนาะ
ไปเก็บผักไปขอผักบ้านคนอื่นเขามา
โอ้ดีเขาเขาปลูกไว้เหรอ
ใช่นี่ไงสวนป้าสวนแม่ข้างบ้าน
เอาเหรออุ้ยอยากปลูกบ้าง
ที่ไปซื้อตอนเที่ยงไงผักมันก็จะไม่มีอะไรแล้ว มันร้อนมากโอ้กูจะออกไปดีหรือไม่ไปดี
คนเขาถึงไม่น่าล่ะ เขาอยู่แต่ในบ้านกันเนอะไปขอนแก่นนี่เงียบตอนกลางวันน่ะนี่ปลาไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแบบมันหวานอ่ะ
โอ้เขาไม่ เขาหมักนะคะ
เอาเหรอ
หมักเขาหมัก
ต้องหมักก่อนเนาะ
พริกไทยกระเทียม รากผักชี แล้วก็ ชูรสรสดี
อืมร่างกาย ขาดผงชูรส
ขาดผงนัวไม่ได้ค่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
ไว้ทำอะไรอ่ะ รู้ไหมว่าเมนูอะไร ซอสน้ำมันหอย รสดี อื้อหือ
ไม่อร่อยก็ไม่รู้
ชูรส อืมอืม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ล้างมือแล้วเราใช้มือไหมหรือ เอาอีกเอาอีก อืม โอ้ยสงสารไก่ว่ะ ถ้ารู้ว่าต้องทำขนาดนี้สงสารไก่ว่ะ
ครับมาแล้วครับ เราก็จะเอาปี๊บ พร้อมนะครับ
แค่นี้ ไก่อบปี๊บ มะละกอผอมแห้งแรงน้อย เป็นเพราะหน้าแล้งเปล่า
มันไม่มีขายด้วยนะ มันมีไม่กี่ลูกเองนะวันนี้ มันหน้าแรงหรือเปล่ามันเลยไม่มี
ก็ใช่ไง
อืมอะไรปะเนาะ ไปตักดูนะ
เนี่ยมันกระเด็นกระดอนไปหมดเลย
เออเป็นอย่างนั้นแหละ
มึงสรุปว่าไม่ได้อะไรเลย
ได้นั่นไง
อ๋อปุ้ยเลยไหนปุ้ยทำดิ
โอ้ย โอ้ยลูกมะละกอนะ เพราะแต่ว่าอันนี้กูจะลืมไปใช้นั่น กูลืม น่าจะซื้อมาสองลูก เผื่อกูใช้ประโยชน์ได้มั่ง
ปุ้ยจะสอนแอนตำส้มตำแบบว่านๆปุ้ยเป็นคนตำส้มตำให้แอนทานอร่อยมากบอกเลยว่าอร่อยอร่อยจริง
ถ้าตำแม่อร่อยนี่ไม่ใช่กู คนตำ
ต้อง
อุ้ยเยอะไปสามอันเลยเหรอ
เราไม่รู้
ใส่อันเดียวก็พอ ใส่พริกลงไปเยอะๆชอบเผ็ดไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่อย่าแกล้งเหมือนตอนอยู่กรุงเทพเด้อ
ไม่ไม่ไม่แกล้ง
สอง สองสองสี่หกแปดแน่
ไม่ไม่เผ็ด
หืม
บอกพริกบอกเผ็ด อืม
ชอบเผ็ดแต่กลัว ทำไมแอนเห็นบางคนเขาตำแล้วเขาใส่เกลือ
ใส่ชูรส
เกลือหรือชูรสลงไปก่อน
ชูรสจ้า ใส่ได้ชูรส ใส่ชูรสใส่ได้มันจะได้ตำง่ายๆแม่มันว่าข้อสี่ เออ คือแรงดีแท้
เด้อ
เออ
อ่ะแล้วไงต่อคะครู
แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ
อยากทำเป็นแบบอย่างที่เขาทำอ่ะไอ้ที่แม่ค้าเขาทำอย่างเงี้ย
ไปค่ะ
ใช่ไหม
ข้างนี้ค่ะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะถูกแล้วค่ะ
และ
ลงไปเลยค่ะ
และอีกอันหนึ่งไหม
ได้ ไม่ต้องเอานิ้วนะคะมะนาวค่ะ
พร้อมกันเลยเหรอคะ
ค่ะ
ต้องบีบไหมคะ
ดีค่ะ
อุ้ย อืม คุณครูกลัว
อืมนิ้ว
อุ้ยอย่า
นิ้วหายไปไหน
อีกไหมคะ
อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ก็คือมะนาวลูกหนึ่งว่างั้น
อันนี้พี่แอนหั่นลงไปเลย หั่นเอาเปลือกมันลงไปด้วยเลยไม่ต้องบีบ ระวังมือนะคะ เออนั่นแหละมันไม่มีเม็ดอยู่แล้วเออนั่นแหละ อย่าจับแรงขนาดนั้นค่ะ กระเด็นเขาหน่วยตาด้วยค่ะ เฮ้ยนี่ ผงนัวนี่เอาแบบดาราหรือเอาแบบว่าความจริง
ยังไงคะพอยังคะ
ค่ะน้ำตาลนิดนึงค่ะ
เราจะใช้น้ำแต่ปุ้ยจะชอบใช้น้ำตาลไอ้นี่หรือน้ำตาล
น้ำตาลอันนี้แหละที่ตำ
บางคนก็ใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ
อืม ว้าว หานิดนึง ได้หรือยังคะ
ไม่กินหอมเด้อ
เริ่มมาเลยค่ะ ซอสกันสิคะ
อยากอยากทำแบบที่เขา
อ๋อนั่นแหละ ไม่ต้องเอาออกมาข้างในข้างนอกนะคะเอาไว้ข้างในอย่างเดียว
Stop. I want it. I got it. I want it.
อืม
I got it. I want it.
จะอร่อยตรงนี้แหละ มาชิมค่ะชิมแบบบ้านๆเลยนะไม่ต้องใช้ช้อนนะมือ
อืม สวบ
มือจกเลย ครูสิกาซีมันน้อง อืม
นะ บ่เผ็ด
อืมบอกแล้ว
มันไม่เผ็ด แก้ไม่ได้แล้ว
ผลงาน
ผลงาน Ann_Nion
ส้มตำ ปลาร้า
ส้มตำปลาร้า Ann_Nion ค่ะ ตำบะฮุง
กินไม่หมด แทมแทมแท
ทา
ม
ม โว้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อน้ำมันก็เดือดผุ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 ดอยู่งั้นเนาะ
ใช่
ว้าว ต้องรออีก
ต้องรอให้มันเหลือง อีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะแล้วเรามาดูกันอีกครึ่งชั่วโมง
ลูกศิษย์กับอาจารย์ แตกต่างกันตรงไหน
นี่
อืม
อันนี้ฝีมือปุ้ยสรุป แอนไม่ชอบฝีมือค่ะแอน ไอ้ปุ้ยไปตำใหม่แอนชอบฝีมือปุ้ยแอนมีความรู้สึกว่าของแอน
ชิม ชิมดูก่อนไหม
ของแอนไม่เผ็ด เนาะ มันต้องนัวๆอย่างเงี้ยอร่อย
เห็นไหม
แซ่บแซ่บเด้ออืมจ้า ไออบปี๊บ
แรม
ตรามทราม
แรม
ว้าวดูน้ำผุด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 
ยังไม่สุกอ่ะ
ยังไม่โอเคใช่ไหม
อีกแป๊บนึง
ต้องต่อใช่ไหม
ใช่มันต้องเหลืองแบบ
อ๋อ
หรืออย่างนี้มันก็ใช้เวลานานอยู่
อ่ะ อืม
ต้องให้มันเกรียมกว่านี้
โอเคค่ะ รออีกนิดนึง ไป อุ้ยขนมผิงเหรอ อ๋อ บ้านๆเนาะ นี่ไงที่เขาเอาไปทำน้ำจิ้ม ถั่วตัด ที่เอาไปทำน้ำจิ้มแล้วแบบกินกับหอยแครงลวก อ่ะจ้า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  มึงอย่าเพิ่งเตะ โอ๊ย ไปค่ะ ไปค่ะไปไปไป โอ๊ย จะคว่ำไหมนะ
ตาลเอ้
แตนแตนแตนแต
ยมาเด้ อ
น
โอ้ โอ้ดูสิ โอ้ยได้แล้ว สวยงาม ไก่อบปี๊บ อุ้ยสุกแล้วเวียน นี่ไง เห็นไหม อืม อร่อย เอาทำไมมึงไม่ออกจากขวด <laughs> มึงจะรักกันไปไหน มันไม่ออกจากขวดมึง ทำไงล่ะ เอาคอหลุดออกแล้วจ้า เดี๋ยวกันนะ เออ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  อ่า ตอนกูให้ออกไม่ออก
มึงทำอะไรอ่ะ
มันเหี่ยมึงมันเหี่ย
มึงทำอะไร
เหี่ยอย่าเพิ่งมันร้อน
อุ้ยกูสงสารเขาอ่ะ
มึงจะสงสารเขาทำไมสงสารกูเนี่ยที่กูจะเอามันออกเนี่ย
จาน จาน
อืม
อ๋อถาดโอ้ย
อืม อืม
ไก่อบปี๊บ
อืม เอา
โอ้ยอ่ะไก่อบปี๊บข้าวอุ้ยกลิ่น
ขวดนะคะขวดร้อนนะจ๊ะขวดจ้ะเออเดี๋ยวทีนี้โยนไก่กูทิ้งอีกเหมือนเมื่อกี้อีก
อืมไก่อบปี๊บ กลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยแบบโชยมาก ได้ทานแล้ว ก็แอบสงสารเขาว่าเขาคอหักอ่ะ อุ้ยทานได้ทีเดียว ทีเดียว
ไม่มันมันนุ่มไง
ทีเดียว เออทีเดียวหลุดลงมาเลยนี
อืม มันนุ่มมาก
่ แล้วไงต่อ
เอออีกฝั่งเออนั่นแหละ
อย่างนี้เหรอ
ทานแล้ว
ลีลาน
เออ โอ้ย อุ้ย เออแค่เดียวก็ได้แล้วนั่นน่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ออก อืม
อืม ไม่ไหวแล้ว
เออ ที่คีบอยู่นะเนี่ย
อืม อร่อยไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
มันอร่อยกว่าเป็ดอันนั้นอีกนะแต่มันต้องใช้เวลา นิดนึง
อ่ะ มันนุ่มข้างในอ่ะ แล้วรสชาติแบบว่า รสไอเนี้ย พริกไทยอ่ะ กับกระเทียมอ่ะโอ้โหอ๋อนี่ไงมันกรอบ
เดียวมีเดียวมี
หนังมันกรอบๆเหนียวเหนียว รวมกัน
หูพริกไทยหึงเลยอ่ะ
อร่อย ใช่
ลากไปกินในข้างคลองเลย ที่บ้านไม่มีคลอง
ชอบกินตรงนี้ เนาะใครชอบกินตรงนี้กับเหมือนแอนบ้าง อืม
อร่อยไหม
อืมกรอบ อืม กรอบจริงชอบความที่มันแบบเป็นธรรมชาติที่เราแบบใช้แบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆธรรมชาติเนาะ แล้วออกมาได้แบบ อร่อยมากอ่ะ
นี่เราไม่มีฟางนะถ้าเรามีฟางเราจะเอาฟางสุมใส่
สุ่มตรงไหนอ่ะ
ข้างนอกปีนไง
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่เราไม่มีฟางเราเลยต้องใช้ถ่านเลย
อืม อืม ชอบกินอีกอย่างของเขาคือตรงไหนรู้ไหม
อันไหนอะอ๋อไอเลือดเขาเนี่ยนะ
ใช่
ไข่เขาอะ
ที่มันเป็นนี่
เออ
โอ้ยของชอบแอน
ใหญ่ด้วย
นี่ อืม
มันมีตั้งหลายไข่ มันต้องมีประมาณสี่อัน
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียก
ไม่ใช่ขาย
ว่าไข่สันหลังไข่ <laughs> ทำให้มันเหมือนเนี่ยไข่สันหลัง <laughs> ไข่สันหลังมัน
ไข่สันหลังหรือไข่สันหลัง
เดี๋ยวมันเป็นไข่ไง
อืมชอบ ฮ่า ร้อน
นี่ดูความนุ่มกับความสุกของมันดิ
ใช่อ่ะ
มันแทบจะละลายออกจากกัน
ชอบกินหนังปะ
อืม หอมมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก เนี่ยเนาะบ้านๆอย่างเงี้ยชอบอ่ะ ไม่ตั้งแต่มาจริงๆกินไม่หยุดเลยนะ ชอบแบบเนี้ย แล้วก็แบบ เงียบธรรมชาติ ทำไม ถ้าให้ปุ้ยเลือกตอนนั้นที่ปุ้ยอยู่กรุงเทพกับอยู่ที่เนี่ย
ให้ไปเลือกเหรอให้ไปเลือกมันก็ชอบอยู่กรุงเทพมากกว่าไหม
หรอ
ใช่
เพราะปุ้ยเกิดที่นี่ไง
ใช่เพิ่งเกิดที่นี่
ปุ้ยเลยเบื่อที่นี่แต่แอนอยู่กรุงเทพไง
ใช่ อืม
มันก็เลยชอบอะไรแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
มึงก็น้องเขายืนอยู่ตั้งนานก็ไม่เป็นอะไรมึงไปยืนตรงไหนให้มดกัด
ก็เลยชอบอะไรแบบธรรมชาติธรรมชาติ
กำเปย ทำจอก แก้วหมดแก้วเออ เออ น้ำเธอตอบฉันกับเขา เอาใครห้องตายห้องตาย เชี่ย ห้องตาย
แอนมาทำพื้นฐานชีวิตให้มีความสุข ความสุขที่ได้รับรู้กับความพอดี ถึงแม้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ กับการที่ได้รับ แต่จริงๆ แล้วความสุขไม่ได้เกิดขึ้นกับตอนที่เราทำสิ่งไหนสำเร็จ แต่เกิดขึ้นอยู่ในระหว่างที่เราทำ ไม่ว่าจะจากการทำอาหาร หรือได้ทานในสิ่งที่เราทำแล้ว ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามอ่ะ แต่ความสุขนั้นมันไม่เกี่ยวกับผลลัพธ์เลย แค่เราพอใจกับทุกอย่างที่เราทำ อยู่กับคนที่ทำให้เราหัวเราะได้ นั่นก็หมายความว่ามันมีความสุขและดีต่อใจของเราแล้ว ลงมือทำกันเลยนะคะ ออกไปทำกันค่ะ ถ้าทุกคนอยากจะมีความสุข